โอ้โห
มันไม่เหมือนเราเลยแบบ อย่างเงี้ย
เออดูดิดูดิดูดิมันเหมือนแบบว่า มีมันเหมือนเหมือนมันมีชีวิตจริงๆเลยอ่ะ
สวัสดีครับผมน้องโนอาครับ
สวัสดีครับผมน้องประวันครับ
ครับ
วันนี้ผมจะมารีวิวของเล่นไดโนเสาร์ raptor บังคับได้นั่นเ
มาเล่นเสาดู
นี
อ่ง
โอ้โห เจ้า raptor เนี่ยเนี่ยเจ้าบูเดินได้ใช่ไหมครับผม
ใช่ครับบังคับได้
โดย โดยการบังคับจากรีโมทใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
เป็นบังคับรีโมทนี่เจ้ารีโมทก็เป็นอย่างนี้อ่ะ โอเคงั้นเราไม่รอช้ามาเริ่มแกะกันเลยดีกว่าไหม
ร้องเพลงด้วยเพื่อน
ครับตัวนี้คือทีเล็ก
ไม่ใช่ที ทีเล็กไก่พัน
อันนี้
ทีเล็กไก่พันธุ์
อันนี้สั่งมาเป็นสีเจ้าบูเลยนะครับผมมันจะมีสองสีนะครับสีน้ำตาลแล้วก็สีบลูนี่นะฮะอ่า
แต่ไม่มีสีได้นา
ตัวนี้คือที
โอเค
มีไฟมีไฟด้วย
เล็กไก่พันธุ์
ใช่ครับ
มีไฟ
เต้นได้ด้วยมั้ง
ผม
อ่ะมี
อ่ะเรามาเริ่มแกะกันเลยครับผม เปิดมาเลย ทาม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 
ไปเลย นะ
เดี๋ยวมาเลย โอ้โอ้โห เจ้าบูหน้าตาเป็นอย่างนี้เองนะครับผม
ไม่ใช่สีน้ำตาลมีล้อด้วย
นี่อ๋อมีล้อ
นี่ไง มีล้อให้มันพยุงตัว
น้องนี้ นี่ครับผมนี่นะครับน้องๆแกะออกมาแล้วหน้าตาเจ้า raptor เจ้าบลูก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะก็ขนาดก็ค่อนข้างตัวใหญ่อยู่เหมือนกันนะครับเนี่ย
นี่สายชาร์จ
ไหนครับอ๋อ มีอุปกรณ์ก็จะมีอุปกรณ์ก็จะมีสายชาร์จแล้วก็
เอาเลยแล้วหา
รีโมทบังคับนะครับผม โอ้ แยกส่วนมาที่จริงก็คือเขาจะมีแยกส่วนมาให้นะฮะตรงหางก็มาประกอบเองนะอันนี้ไม่ทันน้องโนอาเสียบหางไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าใช้ถ่านทั้งหมดกี่ก้อนนะครับผม อ่านะครับผมนี่ เจ้าตัวทีเล็กเนี่ยเห็นไหมนี่นี่เขาจะมีเป็นที่เสียบสำหรับเสียบสายชาร์จที่เขาให้มาอ่าไหนสายชาร์จอยู่ไหนครับน้องประวาน อ่า ก็จะมีเขาจะมีสายชาร์จมาให้นะครับแต่ว่ารู้สึกว่าไม่มีอะแดปเตอร์ให้นะฮะไม่มีอะแดปเตอร์ให้เราไว้ครับผม อ่า ส่วนนี้อันนี้รีโมท
ตั้งอยู่
เดี๋ยวมาลองแกะก่อนครับว่าใช้ถ่านอะไรเดาว่าน่าจะ สอง เอ สองก้อนนะครับโอเคเดี๋ยวลองแกะก่อนนะครับ อ่านี่นะครับผมแกะออกมาเรียบร้อยนะฮะเจ้ารีโมทนะฮะก็ จะใช้ถ่านสองขนาด สอง เอ สองก้อนนะครับผมอ่าเดี๋ยวมาลองเดี๋ยวมาลองใส่ถ่านแล้วก็ลองบังคับดูแต่ว่าไม่รู้ว่าเจ้า
วัดใจกันเลย
ตัว raptor เนี่ยเขาจะมีแบตเตอรี่ให้เราแล้วหรือยังเนาะ อ่าเดี๋ยวลอง
ว่าเรามีแล้วนะว่าตอนนั้นเปิดแล้วมันมีเสียง
อ่าเออเปิดแล้วมีเสียงนะโอเคเดี๋ยวลองดูกันครับ
ด้วยกัน
อ่าใส่รีโมทใส่ถ่านรีโมทเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมก็เขาจะมีปุ่มกดเปิดน่าจะเปิดปิดตรงนี้ฮะ ครับผมอ่ะเดี๋ยว มาลองบังคับดูอ่ะเปิดเปิดเปิด on off ก่อนอ่ะลองบังคับ อ่ะ ไปไหมมันมีแรงเดินด้วยเดินได้ได้ป่ะ
เดินไม่ได้
ไอ้ อ้าวถอยหลังได้ แล้วเดินหน้าล่ะ เอ๊ะ ต้องบังคับยังไงนะงงหรือเปล่าเนี่ย อ่ะไหนไหนเดี๋ยวพ่อโบ๊ทลองดูให้ครับมา รู้แล้วพ่อโบ๊ทว่านะถ่านแบตมันยังน้อยแน่เลยเดี๋ยวเราเอาไปชาร์จก่อนแล้วเดี๋ยวเรามารีวิวกันต่อดีกว่าครับ โอเคครับตอนนี้ก็ชาร์จแบตเต็มเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ชาร์จทิ้งไว้ประมาณสองชั่วโมงได้ฮะแต่ว่าจริงๆก็อาจจะไม่ถึงก็ได้เนาะอ่ะไหนมา ลองกัน เตรียมตัวครับผม
สามสองหนึ่งไป
นี่โอ้ยวิ่งเร็วเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ยเร็วเร็วเร็ว raptor มีเสียงร้องเฮ้ยเดินถอยหลังได้ด้วยโอ้โห เดินไหนเธอดื้อเร็วเดินหาดิ เฮ้ยมันเหมือนเลยเนาะ
เหมือนเลยอ่ะ
เหมือนเลยนะ
ลูก raptor วิ่งเล่น
นะครับ โอ้โหนี่ดูนี่ ถ้ามองเผินๆนี่มันเหมือนไอ้นี่เลยนะเหมือนไดโนเสาร์จริงๆเดินอยู่เลยเนี่ยเพราะว่าด้วยด้วยความที่ขาเขาขยับเหมือนเดินจริงๆเลยนะไม่แค่แบบล้อเลื่อนเนาะ
ใช่
โอ้โห
มันไม่เหมือนล้อเลยแบบ อย่างเงี้ย
เออดูดิดูดิดูดิมันเหมือนแบบว่า มีมันเหมือนเหมือนมันมีชีวิตจริงๆเลยอะ เหมือนมีชีวิตจริงๆเลยเหมือนเจ้าเจ้าบอกว่าเราเลี้ยง raptor ไว้เลยอะตัวเล็ก เฮ้ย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 นี่ เนี่ยผมมีไฟด้วยครับผมตรงปากเขาจะมีไฟด้วยนี่นี่นี่ อ๋อ อ่า อ่าโอเคครับผมก็
แล้วก็
วันนี้นะฮะ รีวิวเจ้า raptor บังคับเรียบร้อยแล้วครับผมเป็นไงบ้างครับสนุกไหม
สนุกครับ
ความรู้สึกเป็นไงบ้างพอเห็นมันเจ้า raptor มันเดินแล้ว
มันเหมือนจริงมาก
นะเหมือนจริงๆเนี่ยมันเหมือน จริงๆนะครับผม อ่า
กินอาหาร
โอเคเออกินอาหาร
ยำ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 
แย่งอาหารพี่สะดือ
ยำยำยำ
ครับผมก็ ผมก็จะมีบังคับอย่างนี้นะฮะ ทำอะไรบ้างเนี่ย
เนี่ยคือกด
อันไหนครับ
กดกดเดินไปข้างหน้านี่คือกดถอยหลัง
อ่า อ๋อครับผม
อันนี้ตรงเนี้ยตรงรูปเป็นเหมือนป๊อตอ่ะ
ครับ
มันมันเป็นเหมือนกดให้บังคับเอง
อ๋อโอเคครับผมและไอ้ตรงที่เป็นรูปเท้าสองอันเนี่ยครับ
เนี่ยกด เออเลี้ยวครับ
อ๋อเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะโอเคครับผมเอาวันนี้รีวิวเรียบร้อยเสร็จแล้วนะครับผมก็
เอาเลย
อ่าผมก็สั่งซื้อจากเพจนะฮะก็
เหตุเดิมที่เคยรีวิว
ครับผมไม่ใช่เพจเดิมให้อีกเพจหนึ่งครับผมแต่ว่าเขาจะขายพวก ของเล่นเด็กนะครับแต่ตามเพจนี้เลยนะฮะ โอเคครับผมก็ขอบคุณน้องๆที่เข้ามาดูด้วยได้ raptor ก็ถ้าอยากเล่นก็ไปซื้อด้วยกันนะฮะราคา
ตายแล้วตายแล้ว ตายแล้ว
อ้าว
ตายแล้ว
เดี๋ยวก่อนสิ ส่วนราคานะครับผมก็อยู่ที่แปดร้อยเก้าสิบบาทนะครับผมโอเควันนี้ลาไปก่อนสวัสดีก่อนเร็ว
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
<laughs>